จะเป็นอย่างไร ถ้าแก้วใช้ซูเปอร์คนเถื่อนทหารที่ไม่ค่อยมีคนเล่น จะได้สามดาวหรือไม่ เดี๋ยวเราไปชมกันทหารที่ใช้ตามนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดทหารไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับ โดยบ้านนี้โหดใช้ได้เลยนะครับ เราจะเข้าไปการเข้านะครับ เราจะเข้าไปโจมตีผู้กล้าก่อนเลย รวมถึงจะโจมตีป้อมอินทรีด้วยนั่นเอง ก็อยู่ด้านในเลยนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะเข้าจากทางด้านขวาเจาะขึ้นไป โดยแก้วจะทำการใช้ควีนลงไป แก้วปล่อยควีนลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลย เพื่อที่จะเข้าไปนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยมีอาวุธหนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่ ป้อมธนูครับ เราสามารถที่จะใช้คนเถื่อนครับลงไปด้านซ้ายจัดการได้ ก็จะเข้าไปนะครับซุปเปอร์คนเถื่อนเนี่ยมันจะบ้าคลั่งครับเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะ แล้วก็จะเข้าไป เราสามารถที่จะใช้ยาบ้านครับลงไปด้านขวาได้นะครับ เมื่อเจอกับคิง โอเค เราจะปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปสองตัวก่อนครับ แล้วปล่อยยาบ้าลงไปที่คิง แล้วก็ใช้ระเบิดครับลงไป แก้วปล่อยระเบิดเข้าไปนะครับ นี่ ไปตำแหน่งที่ดีเลยนะครับ ก็จะเข้าไปด้านใน และควีนสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ เราใช้บอลลูนไปสักสองตัวเนาะ เช็คกับดักลูกโป่งสีดำก่อนเลย เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับควีน พอเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ เราจะเข้าด้วยทางของเราแล้วนะครับ โดยแก้วจะใช้คิงไปด้านขวานะครับ แก้วใช้คนเถื่อนตัดทางก่อนนะ แล้วปล่อยคิง ลงทหารปูเดน พ่อมด คนเถื่อนลงไปสามตัวนะครับ ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็จะเข้าไปกันครับ เราใช้ยาบ้าไปที่ควีน แล้วก็จะเข้าไปครับ อ้าวคิง คิงออกไปด้านนอกครับ ไม่เข้าไปด้านใน เราใช้ skill คัมภีร์ตาปูเดนเลย แล้วก็ควีนจะเข้าไปตรงกลางครับ เยี่ยมเลย ถือว่าเยี่ยมเลยครับ เราจะเข้าไปควีนเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้ครับ แม้คิงเกเรนะครับ คิงออกไปด้านนอก ไม่เข้าไปด้านในนะครับ แก้วนี่เกือบหล่อแล้วนะครับ เกือบหล่อแล้ว ควีนจะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้กระโดดครับลงไปตรงนี้ได้ แล้วก็เราใช้บอลลูนลงไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักครับ แก้วใช้คนเถื่อนลงไปโจมตีด้านริมก่อนเลย โดยควีนจะเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปหมาปู เอ้ย หมูป่าออกมานะครับ แล้วก็โจมตี เราใช้ skill หายตัวเลยนะครับ เราเก็บแช่ไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะใช้กับป้อมลาวานั่นเอง แล้วปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับ ด้านซ้ายเลย และแก้วเอาระเบิดนะครับ มาเยอะเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้กันนั่นเอง แล้วเราจะเข้าไปกันครับ โดยทางเรานะครับไปด้านบน ก็จะเข้าไปนะครับ เราทิ้งซุปเปอร์ระเบิด ปล่อยยาแช่ลงไป ยาพิษลงไปนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของสามดาวได้ เฮ้ย ใช้ดี เจ๋งจริง เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วอยากจะตีชมกันก็เป็นบ้าน สิบเอ็ด ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนกันนะครับว่าจะเข้ายังไงการเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ ทางฝั่งของ เอ่อควีนชานะครับเข้าไปด้านบนเจาะเข้าไปด้านในเลยนะครับแล้วก็ใช้คิงเข้าไปเนาะก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นที่จะได้ จะได้สามดาวนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันโดยแก้วปล่อยควีนไปด้านบนครับแล้วก็ใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวเป็นการเช็คลูกโป่งสีดำนะครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปด้านซ้ายสามตัวสามตัวด้านขวานะครับปล่อยระเบิดลงไป แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย ก็จะเข้าไปกันนะครับโดยเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับพอ เอ็กโบ ยิงมาแล้ว ก็จะเข้าไปนะครับเราปล่อยบอลลูนไปเพิ่ม ได้ไหมโอเคเราปล่อยบอลลูนไปหมดเลยนะครับเพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีดำนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะไม่เจอนะครับควีนโจมตีไปได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านใน ควีนจะเข้าไปนะครับด้านขวาที่ป้อมปืนใหญ่เลย เราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแต่แก้วจะยังไม่ใช้นะครับโดยสิ่งที่แก้วทำนะครับคือแก้วจะใช้ทางฝั่งของกระโดดครับลงไป แล้วก็จะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเมื่อควีนเข้าไปด้านในเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อมลาวาเลย โอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปหนึ่งที จากนั้นครับเราจะทำการใช้ skill หายตัวนะครับแล้วปล่อยยาบ้าลงไป แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับเราใช้คิงไปด้านในปล่อยลงฐานลงไปนะครับปล่อยปูเดินลงไป แล้วปล่อยคนเถื่อนลงไปนะครับแต่ว่าควีนตายลงไปแล้วนะครับเราใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็จะให้คิงเข้าไปนะครับโอเคคิงจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill มาลิโทดาได้นะครับแล้วก็ใช้คัมภีร์มตะเลยนะครับคนเถื่อนจะได้เป็นอมตะชั่วคราวนะครับเราน่าจะใช้ ทางฝั่งของซุปเปอร์คนเถื่อนเข้าไปด้วยเนาะน่าจะดีเลยนะครับแต่เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม โอเคก็จะปล่อยลงไปนะครับคิงเข้าไป แล้วปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วปล่อยลงไปด้านในด้วยนะครับเข้าไปแล้วก็มียาพิษอยู่นะมาดูกันว่าคิงวอล์กครับจะช่วยให้เราเก็บชัยชนะกับซุปเปอร์คนเถื่อนได้หรือไม่นะครับก็จะเข้าไปนะครับเจอทอร์นาโดครับหมุนติ้ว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  ซุปเปอร์คนเถื่อนครับก็จะเข้าไปด้านล่างเลย แล้วก็จะมีบางส่วนครับเข้าไปด้านในปัญหาของเราคือเราโจมตีมันเสียเวลาครับทำให้เราอาจจะไม่ทันเวลาได้นั่นเอง ก็จะเข้าไปครับโดยคิงพยายามที่จะโจมตีกำแพงเข้าไปครับโดยด้านขวาครับซุปเปอร์คนเถื่อนเข้าไปมาพร้อมกับพ่อมดนะครับก็จะไปด้วยกันเวลาก็บีบหัวใจนะครับเราเหลือสามสิบวิสุดท้ายนะครับคิงจะขึ้นไปครับแล้วก็จะขึ้นไปซุปเปอร์คนเถื่อนบอกว่าว้า โจมตีมันให้พังลงไปโจมตีมันให้พังลงไปแต่ว่ากำแพงก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันครับนี่คือข้อดีของการอัปเกรดกำแพงครับจะได้มีเลือดอื่นๆนะครับทำให้แก้วไม่ได้สามดาวนั่นเองเรียบร้อยครับเราเสีย Queen Charge ไปครับก็เลยทำให้เราเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับได้มาสองดาว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับไม่นะซุปเปอร์คนเถื่อนของฉันจะได้สองดาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกัน มาชมไม้ที่สามกันต่อครับเจอบ้านนี้นะครับแก้วอยากจะตีชมกันครับแต่ว่า King เขาอัปเกรดอยู่นะ เราจะเจอกับ Queen ครับไปเลเวลห้าสิบเลยปูเดนก็เลเวลยี่สิบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันซึ่งเราจะเข้าด้านบนครับซึ่งมีอาวุธที่เป็น X-Bow ครับสองกระบอกเลยนะครับก็จะต้องรับมือให้ได้แล้วปล่อย Queen ลงไปนะครับปล่อยบอลลูนนางฟ้าครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปด้านซ้ายด้านขวาปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเราจะเข้าไปกัน โอเค Queen จะเข้าไปแล้วนะครับก็จะลงไปด้านล่าง แล้วก็จะลงไปนะครับเราสามารถที่จะเตรียมใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับเมื่อเจอกับป้อม X-Bow แล้วปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวก่อนครับเพราะเราไม่ไว้ใจนะครับว่าจะมีระเบิดอากาศหรือไม่นะครับลูกโป่งสีดำลูกโป่งสีแดงครับเราใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็จะเข้าไปกันครับโอเคเรายังไม่เจอลูกโป่งครับเราสามารถที่จะใช้กระโดดลงไปได้นะครับแก้วใช้ลงไปเลย แล้วก็จะเข้าไปกันนะครับโดย Queen จะลงไปนะครับเราปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่ม ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็จะโจมตีครับแก้วใช้ King ไปด้านบนปล่อยลงทหารปูเดน แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนครับตัดทางด้านข้างเลย เราใช้ระเบิดนะครับลงไป โอเค Queen จะเข้าไปด้านในนะครับเราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม แล้วก็แช่ไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อมอิฟโน เราจะใช้ skill มาลิทูดานะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาบ้าให้กับ Queen และใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับตรงนี้เลย โอเค Queen เข้าไปนะครับเราสามารถที่จะโจมตีไปได้นะครับเราจะใช้ยาบ้านะครับลงไปที่ด้านล่างเลย ก็จะโจมตีไปที่ป้อม เราเอ่อระวานนั่นเองโอเค Queen เสร็จ skill ไปนะครับเราทำการแช่ไปที่ป้อมเทสลา แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับเราปล่อย ระเบิดนะครับลงไปด้านล่างเพื่อที่จะให้ซูเปอร์คนเถื่อนนะครับเข้าไปด้านใน โอเค แล้วก็จะปล่อยลงไปให้หมดเลยดูเหมือนว่า King จะจากเราไปแล้วนะครับแต่เรามี Queen ที่มากับนางฟ้านะครับก็จะไปด้วยกันมาดูกันว่าเราจะได้สามดาวหรือไม่กับการใช้ซูเปอร์คนเถื่อนครับเป็นสูตรที่สนุกนะได้วางแผนนะครับได้เล่นได้ได้เล่นได้ดีเลยตอนนี้ Queen พยายามที่จะลงมานะครับแต่ว่าเราไม่มี skill หายตัวแล้วนะครับโดยคนเถื่อนจะอยู่ด้านนอกครับก็จะเข้ามา ควีนจะลงมานะครับเราสามารถที่จะปล่อยยาพิษไปทำให้มันโจมตีช้าลงได้ไหมไม่ได้เนาะ โอเคควีนจะลงมานะครับแล้วก็จะเข้าไปที่ป้อม เอ็กโบ กัน โอเคควีนจะลงไปนะครับแต่ว่าโจมตีหนักเลยนะครับนางฟ้าสองตัว อาจจะเยียวยาไม่ทันครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้านพังลงไปนะครับแล้วก็พ่อมดมานะครับเกือบจะได้ป้อมพ่อมดไอ้ป้อมเทสลาแล้วนะครับควีนโจมตีกำแพงครับปรากฏว่าเราจะทันเวลาไหมกับสิ่งก่อสร้างที่เหลืออยู่อีกสองสิ่งก่อสร้างครับก็จะเป็นป้อมเทสลาแล้วก็ป้อมหอคอยระเบิดครับโดยตอนนี้เหลือสิบวินะครับควีนจะเข้าไปแล้วก็จะโจมตีไปที่ป้อมเทสลาครับจากนั้นจะโจมตีไปที่ป้อมหอคอยระเบิดครับคุณผู้ชมคิดว่าโอเค เราสามารถที่จะได้สามดาวครับกับการใช้สูตรซูเปอร์คนเถื่อนครับฐานที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแต่แก้หยิบมาเล่นนะครับก็ใช้ได้ดีเลยมีตาเดียวที่เราไม่ได้สามดาวนะครับยังไงถ้าคุณผู้ชมจะเล่นลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันดูนะครับใช้ดีไม่ดียังไงสามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกแก้วได้วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.